ท่านทั้งหลาย ย่อมจะไม่มีความหมายใดๆเลย หากความจริง นั้นปรากฏ กับพวกท่านทั้งหลาย ในคราที่ ได้แต่รู้ โดยไม่สามารถแก้ไข อะไรอะไรได้เลย แม้แต่น้อยหนึ่ง เพราะอวิชชานั้น ได้ปิดบัง สติปัญญาจนมืดมิด เพราะอุปกิเลส ตัณหา ได้กระชาก ลากจูง ให้เป็นไป เพราะความหลงไหล ในกามคุณทั้งห้า อันสักแต่เป็นเพียง แต่ว่าเป็นธาตุ เครื่องอาศัย ของ สังขาร ที่เป็น ธาตุทั้งสี่ เพราะเลือกยินดี และยินร้าย ในเวทนาที่กระทบ จากทวาร ทั้งหก เพราะจดจำ ยึดถือเอาว่า เป็น เช่นนี้ และเป็นเช่นนั้น เพราะยืนยัน ซ้ำยังปรุงแต่ง ให้ มีมูลค่า ตามสภาพของอุปกิเลสตัณหานั้นๆ เพราะยืนยัน เป็นความรู้สึกยินดี ในความเป็นวิญญาณ และยึดเอาว่าเป็นเธอฉัน คือท่านทั้งหลายในครานี้ เหตุแห่งวัฏสงสาร อันพระศาสดาเจ้า ได้ทรงประกาศเอาไว้ ให้ความหมาย แสดงที่มา ที่เป็น และที่ไป ในลักษณะ แห่งไตรลักษณ์ คือ ลักษณะที่หมุนเวียน เป็นทรงกลม สาม อาการ คือ ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่ใช่ตัวตน เหตุผลเหล่านี้ เป็นเหตุผลที่ไกลความสนใจ จนท่านทั้งหลาย ไม่ได้ให้ความสำคัญ เกิดการปรามาส และซ้ำยังประมาท ในกาลเวลา ลืมสภาพอันแท้ ก็คือ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิ ทุกขา สุขทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น จากการเวียนวนและเป็นอยู่ แห่งอวิชชาตัณหาและอุปาทาน นำพา เรื่องราวต่างๆในกามคุณทั้งห้า มาปรนเปรอสักแต่เพียงเรื่อง สังขารธาตุ ความทุกข์เหล่านี้ความสุขเหล่านี้ เป็นที่มาของวัฏสงสาร พวกท่านทั้งหลาย หลังจากเสียงนี้สิ้นไป ลายรอบพวกท่านอยู่ จะเป็นเรื่องราวของพวกท่านโดยเฉพาะ และพวกท่าน ย่อม ต้องรู้ดีว่า ได้เคยกระทำสิ่งใดๆบ้าง ในคราเป็นมนุษย์ หวังเป็นอย่างยิ่ง และหวังเหลือเกินว่า พวกท่านทั้งหลาย จะมีภาพปรากฏ ลายรอบอยู่ เป็นกุศลกรรม ส่วนท่านทั้งหลาย ที่มีภาพรายรอบอยู่ เป็นอกุศลกรรม ก็ขอแสดงความ เห็นใจ แต่ ไม่มีความเป็นไป ชนิดใด ไม่มีที่สิ้นสุด สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยกรรม ข้าพเจ้า ขอน้อมพร้อมใจรับ สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยกรรม ข้าพเจ้า ขอน้อมพร้อมใจรับ สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยกรรม ข้าพเจ้า ขอน้อมพร้อมใจรับ อยากให้พวกท่านทั้งหลาย จงท่อง ประโยคนี้ ให้ขึ้นใจ
දුක්ඛ දෝමනස්සුපායාසා නිරුද්ධಂති. ඒවමේතස්ස කේවලස්ස දුක්ඛක්ඛන්ධස්ස නිරෝධෝ හෝති.